ติ่งเล็กๆ ที่อวัยวะเพศอาจไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เพราะนี่อาจจะเป็นสัญญาณของหูดหงอนไก่หูดหงอนไก่ก็เกิดจากเชื้อ HPV ครับ สายพันธุ์ที่ทำให้เกิดหูดหงอนไก่เนี่ยก็คือสายพันธุ์ที่ 6 และ 11 ครับ ก็อาการแสดงก็คือจะมีติ่งเล็กๆครับที่บริเวณอวัยวะเพศนะครับ ซึ่งอาจจะสังเกตเองได้นะครับ หรือว่าอาจจะมาด้วยเรื่องของตกขาวผิดปกติก็ได้ หรือคันบริเวณนั้นก็ได้ครับ หูดหงอนไก่เนี่ยจริงๆรักษาได้ 3 ทางนะครับ 1 ก็คือรักษาด้วยยา ที่ที่ 2 ก็คือการรักษาด้วยเลเซอร์ครับ ก็ CO2 เลเซอร์นะครับ ที่ที่ 3 ก็คือการผ่าตัดครับ ถ้าเป็นมากๆเนี่ยก็จะต้องรักษาด้วยการผ่าตัดครับ ข้อดีของการใช้เลเซอร์ก็คือรักษาหายขาดเลยนะครับ ไม่ต้องมาติดตามหลายครั้งครับนอกจากจะหายขาดทันทีนะครับ ก็คือเลเซอร์เนี่ยมีความแม่นยำคือยิงไปที่หูดเลย แล้วก็ทำลายล้างหูดให้มันหายเลยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือไม่ต้องมาติดตามรักษาเสร็จก็หายเลยก็ถ้าใครสงสัยว่าตัวเองเป็นหูดหงอนไก่นะครับ ก็อย่าอายหมอนะครับ อย่าปล่อยไว้นะครับ รีบรักษาแล้วก็รักษาหายขาดด้วยเลเซอร์ครับ